ตัวเอง
ฮะ
บ้านที่ผ่อนยังไม่หมดแล้วทำมาทำขายฝากกับเราได้ไหม
บ้านที่ผ่อนยังไม่หมด
ผ่อนกับธนาคารน่ะ
ผ่อนกับธนาคารไม่หมด
เออยังไม่หมด
ถามว่ามาทำขายฝากกับเราได้ไหม คำตอบทำได้นะ แต่ไม่คุ้มมาส่วนมากไม่แนะนำ
เพราะ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีค่ะออนคนขายบ้านค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอย บอกเล่า บอกต่อ กันแบบ
ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับที่ตัวเองถามเนอะว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยที่ยังอยู่กับธนาคารอ่ะถ้าอยากมาทำขายฝากกับเราอ่ะทำได้ไหม
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะตามหลักเกณฑ์ของเราเราปล่อยวงเงินโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ยึดกับเครดิตบูโรเนาะเราปล่อยอยู่ที่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์
อืม
แต่ถามว่าทำได้ไหมถ้าเกิดลูกค้าผ่อนบ้านมาเกินครึ่งแล้วอ่ะก็ทำได้
อืม
แต่ต้องมองตรงไม่จำเป็นจริงไม่ทำอย่างนี้ค่ะเวลาที่เขาอ่ะมาอยู่กับเราในธุรกรรมขายฝากอ่ะต้องอธิบายก่อนว่ามันคือธุรกรรมที่เราที่เขาอ่ะขายมาให้กับเราและสัญญาว่าจะซื้อกลับฉะนั้นค่าทำธุรกรรมในรอบแรกอ่ะเท่ากับค่าโอนเลย
เพราะอะไร อืมอืมอืม อืม อ๋อมันจะเสียค่าค่าทำธุรกรรมในกรมที่ดินอ่ะ
ใช่
เยอะมาก
เท่ากับค่าโอนเลยแล้วธุรกรรมขายฝากตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เข้าแคมเปญช่วยเหลือของรัฐบาล
อืมเท่ากับค่า อืม
อ่าอย่างปีนี้ปีหกเจ็ดเนาะรัฐบาลจะมีอ่าวงเงิน
อืมอืม
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
อืม
อันนี้สำหรับซื้อขายเลยแต่ถ้าเป็นธุรกรรมขายฝากไม่ได้รับประโยชน์ตัวนี้
อืมอืมอืม อืม
ฉะนั้นลูกค้าโดนเต็มๆ
เหมือนเขามาทำกับเราก็เสียค่าธุรกรรมไปอีกเหมือนค่าโอนหนึ่งรอบแล้วตอนกลับก็โดนอีกหนึ่งรอบ
ไม่ใช่ค่ะตอนกลับเนี่ยตอนถ่ายถอนของขายฝากเนี่ยจริงๆเคยพูดไปในหลายคลิปแล้วแหละ
อ๋อ อ่า อืมอืม
คือเราจะโดนอยู่ประมาณอธิบายยังไงดีอ่ะไม่ได้เยอะแต่ว่าเกณฑ์อ่ะมันดิ้นก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน
อืม
แล้วก็โดนอีก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาขายฝาก
อ๋อ
ซึ่งเบ็ดเสร็จก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมครับ
ก็เยอะอยู่นะ
ก็ถือว่าเยอะอยู่หนึ่งล้านก็โดนก็โดนเป็นหมื่นนะคะ
อืมอืมเยอะอยู่เยอะอยู่ อืมอืมเยอะอยู่
ครับฉะนั้นอ่ะคือถ้าเกิดลูกค้าอยู่ดีวิ่งเข้ามาขายฝากส่วนมากอาจจะถามก่อนว่า
อืม
มันจำเป็นไหมมันมีวิธีอื่นไหมจริงๆก็ตอนนี้ก็ยังมีธุรกรรมที่ช่วยได้หลายๆธุรกรรมเนาะแต่ว่าบางอย่างไม่สามารถพูดออกอากาศได้แต่คุยพูดคุยได้ก็ถ้าลูกค้าหรือคนที่อ่ากำลังกังวลเรื่องนี้อยู่ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้
อืมอืม อืม อืม อ๋อได้
อันนี้ตอบทุกคำถามไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็ได้
โอเค
ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ฟรี
ค่ะ
และก็สำหรับคนที่ชื่นชอบข้อมูลของงานจำนองขายฝาก ก็สามารถติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน เพจโฉนดแลกเงินกับไทยซีโลนบายคนขายบ้าน
TikTok โฉนดแลกเงินค่ะ
และตอนนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ